แม่ให้อะไรมา
โฉนดที่ดินพร้อมทะเบียนบ้าน
โอ้โหโฉนดที่ดินพร้อมทะเบียนบ้าน ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันค่ะแม่ คู่บ่าวสาวกราบแทบเท้าคุณแม่เลยสามครั้งแบบแบมือนะคะ โอ้โหต้นทุนดีจริงๆ คู่บ่าวสาวคู่นี้เห็นไหมคะ คุณแม่ไม่ได้เสียลูกชาย ท่านได้ลูกสาวเพิ่ม ลูกสาวแสนดีสำเร็จรูปแบบนี้ จากนั้นคู่บ่าวสาวจะยกน้ำชาให้กับท่าน คุณแม่จะจิบชานะคะ จิบไม่ต้องหมดนะคะแม่ ให้เหลือกินเหลือใช้เหลือกินเหลือเก็บไปถึงชั่วลูกชั่วหลาน ให้ลูกทั้งสองเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย มั่นคงมั่งคั่งสุขภาพดีตลอดไป ให้ลูกนั้นคงคุณงามความดีกตัญญูรู้คุณแบบนี้ตลอดไป จากนั้นคุณแม่เจ้าบ่าว มอบเงินสดให้เป็นขวัญถุงลูกทั้งสองด้วยนะคะ พร้อมกับโฉนดที่ดินและทะเบียนบ้านขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ